破壊を楽しんでんじゃねえぞ。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว Equip ของเจ้าเบทรังกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยได้รับ Equipment ประจำตัวของตัวเองมาแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับผมผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับผมแล้วก็มาลองใน patch ของที่มีแบบ Ultra Gogeta มาแล้วมันดันแบบว่าเก่งเว่อร์ๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปแปล skill กันดีกว่านะครับผมสำหรับ Equipment ของเจ้าเบทรังนะครับผมแต่ว่าผมจะขอแปลแค่ช่องที่3นะครับผมเพราะว่าช่องที่1ช่องที่2เนี่ยมันก็จะเป็นพวกพื้นฐานทั่วไปอะไรแบบนี้ที่ทุกคนสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทุกคนสามารถแบบไปอ่านได้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับผมเช่นป้องกันหมัดป้องกัน blast โจมตีหมัดโจมตี blast อะไรแบบนี้นะครับผมเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังชีวิตให้แบบเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดู detail ช่องที่3กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ detail ช่องที่3ก็คือ detail ช่องที่3เนี่ยก็จะฟื้นฟูคีขึ้นมา30หน่วยนะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยเข้ามาสู่สนามนะแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเกจสลับถูกใช้งานนะครับผมในฝั่งของทรังก็เอาง่ายๆแปลได้ว่าไอ้เกจสลับเนี่ยถ้าเรากดใช้งานในฝั่งของทรังปุ๊บใช่ไหมทุกคนมันก็จะสลับไปที่เบจิต้าพอสลับไปที่เบจิต้าเบจิต้าก็จะได้รับ buff นะครับผมต่อไปนี้ก็คือจั่วการ์ด blast ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปแล้วก็ฟื้นฟูคีขึ้นมา30หน่วยนะครับแล้วก็จั่วการ์ดเร็วขึ้น1ระดับเป็นเวลา5วินาทีนะครับผมก็คือสำคัญมากนะไอ้จั่ว5วิเนี่ยไอ้จั่วเร็ว5วิเนี่ยผมว่าผมชอบมากๆเลยนะตรงนี้5วินี่สำคัญสำหรับเบมากเลยนะเพราะว่าเบเนี่ยหลังจากสลับมานี่มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันโดดเด่นแบบสลับไปหาทางได้ยากหรือว่าได้ช้านะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Equip ของช่องที่3ของเจ้าเบทังนะครับผมก็ส่วน Equip อื่นๆผมก็จะให้ไปตามนี้เลยถ้าเกิดว่าใครอยากใส่ตามก็ใส่ได้นะครับผมเป็นแนวทางให้ทุกคนเฉยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมี Equip ในดวงใจแล้วก็ใส่ Equip ในดวงใจของตัวเองดีกว่านะครับผมก็จะได้แบบว่า ไม่มาว่ากันนะครับผมว่าผมทำไมไม่ใส่นั่นอันนี้นะครับผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ Equip ของผมนะครับก็ในส่วนของเจ้า Vegeta and Trunks ได้ความสามารถมาเพียงเท่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องไปติดตามรับชมกันใน PVP Rating Match นะแต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่าว่าเจ้า Equip ของเบทังอันนี้เนี่ยจะช่วยตัวมันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมลุย ไปครับ ฟิวชั่นอีกแล้วนะครับผม ไล่ตามมาทุกคลิปทุกวันเจอทุกเวลาไม่ว่าผมจะไต่ PVP อยู่หรือว่าฝึกสเต็ป PVP อยู่ตรงไหน ก็ยังจะเจอมันอีกดูดิ เดี๋ยวได้รู้เรื่อง รู้เรื่องไหมรู้เรื่องบอกแล้วเดี๋ยวได้รู้เรื่องเพื่อน ถ้าผมดาวเยอะกว่านี้อีกหน่อยน่าจะตุยเย่ไปเลยนะครับผม เสียดายที่ดาวน้อยเนี่ย ไปครับเคลียร์ unit gauge ไปเรื่อยๆอย่ามาทำ act ทำเอ้ามันต่อคาตาไม่ได้เพื่อนมันไม่ได้เหมือนโกฮังนายติดเล่นโกฮังใช่ไหมล่ะ เรารู้ ไปครับสี่ชนะ ไปครับทั้งเอ้ยไปครับเบ ไม่กลัวครับยาวๆรันยาวๆ ฮึบ ไม่เปลี่ยนด้วยสวยแล้วเราสลับไปที่ทั้งเพื่อรีเกตหลบได้ โอเคเขาแป้งเลยไม่สนนะไม่สนไม่สนไม่สนไม่มีการสนใจอะไรทั้งนั้น มาดิ ไอโต้ไอโต้ใจเย็นเพื่อนสวย ถ้าเขา Blast Armor มานี่โดนเราการ์ด Blast ใส่แรงๆจังๆเลยนะเนี่ย แต่ประเด็นคือเขาไม่ได้กดมาไงก็ไม่เป็นไรครับการ์ดฟ้ายัดไปที่หน้าโอ้โหคงต้องยอมปล่อยโต้อยู่แล้วถ้าเกิดว่า จะแบบว่าจะ comeback ไง เราสลับไปที่เบไม่ได้นะครับผมอันตรายเกินไปนะครับ จะมาการ์ดเขียวหรอรู้นะจะรอการ์ดเขียวรู้นะผมก็รออยู่ตรงเนี้ยมาดิ ไม่กดการ์ดเขียวก็ลาก่อนนะเพื่อนให้เคาน์เตอร์ไปเลยฟิวฟิว ชิลและ อะไรครับโดดไหม Easy win easy life bye bye ผมบอกเลย easy win easy life เจอกูจิต้าไม่ใช่เรื่องยากแค่กด RR ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผมเกมแรกอุ้ยแต่ถามว่าเบทั้งแรงขึ้นไหมมันก็ได้อยู่นะหรือเป็นเพราะสีเหลืองก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมก็พิจารณาเอาเองนะครับสำหรับเกมแรกเดี๋ยวเราไปเกมถัดไปกันดีกว่านะครับ
父さんに無様な戦いは見せられないんでね。当然だ。
ลุยต่อรันต่อครับผมสำหรับ equip ของเจ้าทั้ง รู้สึกว่า equip ของเจ้าทั้งเนี่ยมันจะไปเด่นทางเบมากกว่าเนี่ยทุกคน เหมือนทั้งมันก็เด่นพอตัวแล้วในการกดการ์ดเขียวจั่วการ์ดฟ้าอะไรอย่างงี้ นะครับผม แล้วก็อะไรนะในส่วนของเจ้าเบเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเบพอสลับไปทั้งใช่ไหม ต้านครบ นั่นไงโดนดิโดนดิพอโดนผมตายก็คือเนี่ยพอเบสลับไปทั้งปุ๊บทั้งมันก็รีเกต นะครับผมมันแบบ ว่ามันเหมือนมันมีดีแค่ทั้งอย่างเดียวอะทุกคนผมเลยคิดว่า ผมเลยคิดว่ามันแบบไม่ได้แบบ เฟี้ยวขนาดนั้นสำหรับ ใน equip ที่มันให้มาแล้วมันไปเฟี้ยวสำหรับทรังไงก็คือเอาง่ายๆมัน สำหรับทรังอะมันเฟี้ยวอยู่แล้ว ก็คือมันเติมเบมาถูกต้องแล้วนะครับผม แล้วผมเงียบเลยเม้มไงเม้ม ไปครับต้านโคบ อยู่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้มันมีแค่2วิเอง โอ้โหแล้วเราโดนเปลี่ยนโดนฝาปะเนี่ยถ้าโดนฝานี่หายนะผมบอกก่อน เอ้ยไม่โดนเอ้า เดี๋ยว เนี่ยเกมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วทุกคนมันทำไมมันถึงดันไปข้างหน้าผมไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเลย โอ้ อะไร สวย มีโกต้าแต่เล่นไม่คล่องไม่เล่นไม่คล่องเสร็จผมดิเปี้ยง เฮ้ยนิดเดียว บึบหายไปซะ ล้างแค้นให้เบทังล้างแค้นให้เบทัง สวยครับ Perfect Vanish Vanish หายไปครับจงหายไปแล้วเรารีเกตหลบด้วย เราจังหวะสวยๆเด่นๆ เอ้ย หลบได้สวยโดดไหมไม่โดดไม่เป็นไร ผมยัดเลย แค่นั้นแหละเรียบร้อยครับผมโดนผมยัดเป็นไงมัวแต่ใช้สเต็ปอะไรก็ไม่รู้ หมายถึงผมเนี่ยใช้สเต็ปอะไรก็ไม่รู้จบตั้งนานก็จบได้ และเกมนี้โอ้โหเขาเปิดด้วย Vegito Blue สีแดงเอ้าเปิดแบบนี้ก็ใช้ Unique Gate ไปแล้วเอ้ย Unique เอ้ย Unique Gate อะไร Unique Ability ไปแล้วนะครับเว้ย โอ้โหแล้วจังหวะเขาได้กว่าไงไม่เป็นไรครับผมจังหวะได้กว่าก็ชิลไม่เป็นไร ตัดคีย์เข้าไปตัดคีย์เข้าไป โอ้โหแล้วเขาแบบว่ากดการ์ดมาเลยนะไม่เป็นไร กดการ์ดมาเลยก็ ต่อยเข้าไป เราจะจงจำไว้อย่างเดียวจงจำไว้จงทำดี โอ้โหจังหวะเขายังได้อยู่นะครับผมจังหวะเขาไปเป็นเวแบบว่าเล่นเรื่อยๆเล่นเรียงๆเอาแบบนี้ drop combo นะเพื่อน แล้วเราฮิวด้วยไง สวย แล้วผมการ์ดฟ้ายัดไปเลยเพราะเราต้านสีไม่แรงเท่าไหร่ ไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้เล่นได้เสียวอ้าวหลบไม่ได้เหรอ หลบไม่ได้ไม่เป็นไร แท็บโอเคเขาหลบอีกแล้ว โอ้แล้วจังหวะเขาได้อีกแล้วโดนลดคีย์ดิ คือแล้วคือผมไม่ได้โดนลบเกรดแล้วนะเพื่อน อย่าคิดนะอย่าคิดนะฮึบ โอเคสวยมา จังหวะฮึบจังหวะฮึบเดียว จังหวะฮึบเดียวแล้วเรามี blast เยอะไง blast ในมือมันเยอะเพื่อน ไปก่อนนะ combo ไปที่ เบก่อน ยัดไปเลยอันเนี้ยยัดมาไปเลยโอเคสวย อยู่นี้ไม่มีแล้วต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนหนีครับกลัวครับความน่ากลัวของ อย่าบอกนะ อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สามารถยังอยู่ครับผม ยังไม่ไปไหนไกล มาดิแล้วรอบนี้ผมต้องเม้มอ่ะไม่งั้นเราจะแพ้เอานะ เบยังมีนี่อยู่อีกไอ ability ในการ นี่ก่อกวนไม่หล่อแต่ก่อกวนครับ ไม่หล่อแต่ก่อกวน ไปครับแปลงร่างเลยแค่นั้นไม่ใช่แปลงร่างฟิวชั่นเลย แล้วประเด็นคือกดฟิวชั่นพร้อมกันด้วยนะ ดู2ฟิวชั่นติดๆเลยทีนี้ ไม่กลัว เบจิโต้ไอ unique มันดีกว่าแต่ว่าไม่กลัวนะโกจิต้าตัวนี้มันไม่กลัวนะ มันไม่มีแล้วครับไอ้นั่นอ่ะไอ ความสามารถลบเกรดหลบอ่ะเพื่อน เรามีต้านครบอยู่ โอเค โอ้โหแล้วเลือดเด้งอย่างเยอะ ผมยัดเลยดีกว่า เปลี่ยนฟ้ามาก็ไม่เป็นไรครับยัดไปเลยไม่กลัวไม่แคร์ แต่เขาไม่เปลี่ยนนะ แบบนี้ก็ หายไปซะหายไปซะ เห็นซามัสแรงๆแบบเห็นซามัสแขนเล็กแรงๆอย่างเงี้ยอยากให้ซามัสมาเป็นไอ้นี่เลยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะมาเป็นอัลต้าเลยนะ ถ้ามาเป็นอัลต้านี่ผมว่าได้เรื่องได้เล่นได้ราว ผมนึกว่าผมมีต้านโคบไม่มีแล้วเหรอ แล้วการฟ้ายัดมาเลยผมขอเปลี่ยนเป็นที่โกจิต้าแล้วกัน โอเคยังถึกไว้อยู่โกจิต้า หาจังหวะไปก่อนทุกคนเว้ย เราต้านยูนีเคาน์เตอร์ไงต้านยูนีเคาน์เตอร์ครับผมชิล เนี่ยข้อดีของโกจิต้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าได้จังหวะดีๆนะโอ้โหเฟี้ยวอ่ะ จังหวะเขาดีกว่าโอ้ต้องเปลี่ยนไม่ทันไงผมว่าแล้ว ว่าเขาต้องยัดมา ผมไม่แคร์นะผมไม่แคร์นะผมยัดนะ ผมยัดนะผมล้างแค้นให้ผมล้างแค้นให้เจ้าเบทังนะผมบอกไว้ก่อน ไอโต้ ไอโต้ทำอะไร ไอโต้ ไอโต้โดนจบแค่นั้นแหละไอโต้นี่ไงนี่คือคำล้างแค้นจากเบทังไอบ้าเอ้ย ตัวรีวิวผม
またいつでも相手になってやるよ。じゃあな。
มาต่อกันดีกว่าทุกคน UI ยืนแอคมาคิดถึงกันไหม UI ยืนแอค เอาเฮ้ยมีโกจิต้าด้วยเพิ่งเห็น
目の前の敵も
3 Ultra เหรอ
みんなが託してくれた。
ผมเขียวยัดหน้าเรียบร้อยแบบนี้โดนผมแน่โดนผมจริงโดนผมจังผมถอยมาแล้วก็ยัดการ์ดฟ้าเข้าไปที่หน้าหูย ผมบอกเลยมีเรื่องมีราว แล้วจังหวะเราได้ไง ยัดการ์ดฟ้าอีก ฮึบ แรงๆ2 ล้านอะ สวย โหลืมไปโดนเคาน์เตอร์นี่หว่าโอ้ my god โอ้ my god เคาน์เตอร์ทุกการ์ดนี่มันดีจริงๆไอเราก็อยากได้แต่มันไม่ออกก็ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคน ผมหมดไปหลายหมื่นมันไม่เชิงหลายหมื่นหลายพันแต่ว่ารวมๆกันแล้วหมื่นกว่าแล้วนั้นหมื่นกว่านะ เอ้ย อยากจะ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรกับตู้ของกูจิต้าเลยนะครับผม ใครบอกผมดวงดีมันไม่ดวงไม่ดีนะ ดวงมันไม่ดีนะ ถ้าถามว่าอย่างน้อยผมได้ มาเล่นเนี่ย ถ้าถามถ้าใครพูดคำว่าอย่างน้อยมันก็อย่างน้อยไง แต่คือเข้าใจไหมทุกคน ผมเนี่ยทำช่องนะ ผมทำช่องนะทุกคน ทำช่องมันก็ต้องมีตัวมารีวิวให้ทุกคนเห็นถูกไหม จะมาบอกว่าอย่างน้อยผมยังได้ตัวมาเล่นมันไม่ใช่ผมต้องการตัวที่จะมารีวิวให้ผู้ชมดูด้วย นะครับผมคนทำช่องมันต้องมี content creator ในหัวใจมา เบาโหวงเลยทีนี้ จั่วการ์ดปะโอเคสวยจำได้อยู่ ต้านโขบจ้า อีกการ์ดไหมไม่อีกการ์ดว่ะ สวย ยัดเลยเขา overtap อีกแล้วน่ะ แรงจัดเรายัดไปเลยครับไม่เป็นไรชิว ปิ้ว สบายสบายเปลี่ยนได้อยู่นี้เกตหมดแล้วทำไงอ่ะเพื่อน อยู่นี้เกตหมดแล้วทำไงอ่ะเพื่อน มาครับนี่ไง tackle หรอ tackle หรอ
俺がやります。
ต้านครบครับแล้วยัดไปเลยครับผมยัดไปเลยยัดไปเลยโอเคถึงกับออก
父さんに無様な戦いは見せられないんでね。当然だ。
มาครับเกมนี้เจอ อะไรเนี่ยยังไม่ได้ดู 3 UI โอเคนึกว่าจะเจอกูจิต้าอีกแล้ว พูดถึงกูจิต้ามัน ผมพูดจริงนะมันไม่ออกจริงๆนะทุกคนผมเปิดไปประมาณ10,000 ปลายๆแล้ว แบบเท่าที่ผมจะหาเพชรได้แล้วแบบ ขุดไม่รู้จะขุดยังไงแล้วทุกคน นะครับ ก็นั่นแหละ ใครบอก ที่ผมพูดไปอะไรทุกคนไออย่างน้อยอะถ้าถามผมว่าอย่างน้อยผมก็ยังได้มา ไออย่างน้อยที่ได้มามันก็ เรื่องจริง ดับหนึ่งที มันก็เรื่องจริงแต่ว่าคือทุกคนต้องเข้าใจผมด้วยว่าผมเนี่ยเป็น content creator ไงผมต้องหาตัวมารีวิวเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกว่าผม อย่างน้อยก็ได้มารีวิวมันก็ เข้าใจแหละว่าพวกคุณไม่ได้ไงแต่คือจะโทษผมเหรอจะโทษผมเหรอจะมาแบบแช่งผมต่อเหรอมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปแช่งอะไรพวกคุณ ผมอวยพรทุกคนด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนที่ตู้จะมาบางตู้ที่แบบว่าแบบ ที่ผมคิดว่าคนเปิดกันเยอะๆอะผมก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะผมก็อวยพรแบบอวยพรตลอดนะว่าขอให้โชคดีตอน ในชุมชนของผมผมก็บอกตลอดนะครับผม ถ้าใครแบบว่าติดตามผมก็จะเห็นผมลงตลอด ว่าแบบ ผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอะไรอย่างงี้ ผมบอก <laughs> ผมบอกตลอดจริงๆผมไม่เคยแบบว่าไอ้นี่ใครก่อนนะ นั่นแหละคือ ต้องมองด้วยว่าผมเป็น content creator นะ คือ มันก็ต้องแบบมีตัวละครอ้าวแล้วผมเปลี่ยนมาทำไมเนี่ย เอาง่ายๆคือมันต้องมีตัวละครใหม่ๆมารีวิวให้คุณผู้ชมดูตลอดๆถูกไหมทุกคนเพื่อ แบบว่า เป็นการตัดสินใจด้วยแล้วก็เป็นการ โอ้โฮแล้วจังหวะเขาได้เขาดีไงเพื่อเป็นการที่แบบว่า สวยเพื่อเป็นการที่แบบ ให้คน เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นต่อช่องผมด้วยแล้วก็ ให้ทุกคนตัดสินใจด้วยว่าตัวละครนี้น่าเปิดแค่ไหนแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรนะครับผมถูกไหม มันไม่ใช่ว่าผมจะแบบดวงดีตลอดด้วยนะครับผม นั่นแหละไม่รู้ว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ผมเหนื่อยเหลือเกินกับคนที่ชอบบอกว่า แบบผมอย่างงั้นอย่างงี้ ไม่รู้สิ เอาเท่าเนี้ยเอาที่ทุกคนเห็นน่ะผมเอาแค่นี้แล้วกัน ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับผม ใครอยากมองผมเป็นยังไงก็เอาแบบตามคุณผู้ชมเลยครับ ตามใจเลยครับผม เรียบร้อยหาย นั่นแหละทุกคน content creator ต้องเดินหน้ากันต่อ ก็น่าจะ จบแล้วนะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปเกมถัดไปกันดีกว่านะครับ จบไหมเนี่ย เรียบร้อย ครับผมก็ไปเกมต่อไปดีกว่า ไม่บ่นแล้ว
あがめよ。死にして最強の神、ザマスを。
มาครับเกมสุดท้ายกันครับทุกคน เจอตัวเดิมโกจิต้าคนดีคนเดิมเพิ่งบ่นไปเมื่อกี้แต่ว่าเกมนี้จะไม่บ่นแล้วเพราะว่าเกมที่แล้วบอกว่าจะไม่บ่นนี่ไง ไม่บ่นแต่พูดเนี่ยพูดมากจน ไม่ได้ดูว่า เขาแบบจะหลบหรือเปล่าแต่เขาไม่หลบไงโอ้ย เอ๋อแล้วเนี่ยเอ๋อแล้วมาตั้งใจเล่นก่อนตั้งใจเล่นก่อน โอเคสวย ไปครับทั้ง จั่วการ์ดมาโอเค ไปครับ ให้แบบว่าใช้ไอ้นี่ไปเลยนะยูนิเกต โอ้โหแล้วมีการ์ดเขียว โอ้ my god การ์ดเขียวมาไวเหลือเกิน เอาละผมเปลี่ยนผิดแล้วเอาละ ผมเปลี่ยนเลยเพราะว่า สีเหลืองเราน่าจะรับได้ดีกว่าแล้วก็ลดคีย์เขาไปด้วยนะ หมดแล้วหรอหมดแล้วหรอคอมโบ คอมจ่อยหมดแล้วหรอ มา จังหวะมันได้อีกแล้ว ถึงกับต้องเปลี่ยนอ่ะเพราะว่าพลังชีวิตมันน้อยไงมันกลัวไงความสั่นกลัวมันอยู่ในหัวใจ <laughs> เปลี่ยนมาแบบนี้โดน เจ้าทั้งผมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนะทำไมผมไม่กดการ์ด ทำไมผมตอนแรกเมื่อกี้ทำไมผมไม่กดการ์ดบลัสยัดไปเลย หายครับเอ้าโอ้โห โอ้โห ผมถามจริงอ่ะ ผมถามจริงมัน ไม่ตุยได้ยังไง โอ้โหแล้วโดนเคาน์เตอร์อีก my god my god เลยครับแบบนี้ ผมเลยเชื่อไอ้เกมนี้จริงๆเลย พลังแห่งตัวใหม่เหรอฮะพลังแห่งตัวใหม่โดนดิ โอ้โหเหลือจะเชื่อ ผมเหลือจะเชื่อ มันไม่ตุยได้ไงแค่นั้นนะทุกคน ผมคาใจจริงๆเนี่ย โอ้ย อ่ะสวย ก็สำหรับเจ้าเบทังนะผมว่ามันทำให้เบเนี่ยมันดียิ่งขึ้น แต่ถ้าถามว่าแรงไหมก็แรงนะเขาว่าเล่นในทีมฟิวชั่นเนี่ยก็ได้อยู่นะ ยัดไปเลยสวย การ์ดเขียวแล้วกันการ์ดฟ้าเขาน่าจะเดาได้ ก็คือผมว่านะมัน คือจะพูดยังไงเดียวมันแบบ เอ้าโอ้โหแล้วผมโอ้ มาเดาการ์ดเขียวผมนะ แบบโอเคสวย ก็นั่นแหละ ผมว่านะ ตัวใหม่มันเวอร์ไป ต้องจบให้ได้ โดด สวย ดอก combo หนึ่งทีจบให้ได้ ฮึบโอเคสวยงามวู้
俺も一緒に。ギャリックホートランクス、力を出し切れ。
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันลาไปแล้ว